พาคุณนายเที่ยวนะครับ วันนี้พาคุณนายมาเที่ยวถึงจันทบุรีนะครับ พามาเที่ยวที่ เจ้าหลาวนิวฟอเรสต์บีชนะครับ อยู่หาดเจ้าหลาวครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ ตัวของหาด จะมีถนนขั้นแล้วก็จะมีหาดอยู่ข้างนอกนะครับ มีร้านอาหารด้วยครับ นี่เป็นห้องพักนะครับ ส่วนของห้องพัก ไกลๆก็ได้แม่ ไกลๆก็ได้
ใส่ไกลๆเอาบรรยากาศดีแต่
ห้องพักของเรานะครับ
ไม่ได้เป็นหลัง
ห้องพักของเรานะครับ มีเตียงเป็นเตียง king size แต่ว่านอนแยกเตียงเพราะว่ามากับคุณแม่ก็ขอเตียงเสริมได้นะครับ เจ้าของห้องพักใจดีมาก มีกระจกบานใหญ่นะครับ ทีวี น้ำนะครับ นี่ ให้กินฟรีนะครับ ทั้งโค้กทั้งเลขนม มีตู้เย็น ก็ไม้แขวนเสื้อ ในห้องน้ำก็ปกติเลยนะครับ มีอ่างล้างหน้าชักโครก ที่ฉีดชำระนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นครับไม้แขวนเสื้อ ราวตากผ้า พามาเที่ยวหาดเจ้าหลาวนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะ มุม 380 องศา พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ ของหาดเจ้าหลาวนะครับ พระอาทิตย์ยังขึ้นไม่ดีนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ พระอาทิตย์ยังอยู่นู่นเลย ยังขึ้นไม่ดี แต่เริ่มมีคนลงเล่นน้ำบ้างละนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากเที่ยวภาคอีสานมาเที่ยวภาคตะวันออกนะครับ คลื่นนะครับ มีชาวประมงหาปลา คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงเช้า น่าจะนอนกันอยู่ ตรงนี้เป็นที่พักเรานะครับ เจ้าหลาว นิวฟอเรสต์บีชรีสอร์ทนะครับ ข้างหน้าก็จะมีร้านอาหารนะครับ นางเลซีฟู้ด เช้าๆ ยังมีร้านไหนเปิดนะครับ ที่จอดรถเยอะมากนะครับ จะมีแบ่งเป็นโซนนะครับ โซนด้านหน้าที่เห็นวิวทะเลนะครับ ก็โซนด้านหลัง โซนด้านหลังนี่จะติดสระว่ายน้ำ ทางโรงแรมมีห้องพักที่เป็นอาคารนะครับ เป็นห้องติดๆ กันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีที่เป็นวิลล่า วิลล่า มีสระผู้ใหญ่นะครับ สระเด็ก มีห้องเป็นบ้านไม้ สะพาย อาหารเช้านะครับ มีขนมปังชากาแฟนะครับ น้ำเปล่านะครับ น้ำส้มนะครับ ซีเรียลนะครับ ผลไม้นะครับ สลัดบาร์ สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยคุณนาย หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาว
จันทบุรีเนาะนะครับ
เจ้าหลาว นิวฟอเรสต์บีชรีสอร์ท